สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในช่วงสัมภาษณ์ลูกค้าหลังจากรับประทาน GH3 พบกับน้องสอนวรพศรสศิโรจน์โสพลเช่นเคยค่ะแต่วันนี้น้องสอนได้รับเกียรติอย่างสูงค่ะจากแขกรับเชิญนะคะจากต่างประเทศเลยก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักแขกรับเชิญของเรากันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะให้แนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเรียนเชิญค่ะ
ชื่อที่ภูวรรณสุริยา จากประเทศลาว
ปีนี้
บ้านขอนแก้วเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว
ประเทศลาวนะคะ
จ้า
พี่ภูวรรณขาปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ47 ปี
47 ปีแล้ว ทำยังไงมายังไงถึงได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่า GH3 คะ
ฟังจากวิทยุ
อ๋อฟังจากรายการวิทยุแล้วเพราะ
คุณหมอนิรันดร์
คุณหมอนิรันดร์นะแล้วหลังจากฟังนานไหมคะถึงจะตัดสินใจซื้อ
ฟังได้3 เดือน
ฟังประมาณ3 เดือน ถึงตัดสินใจซื้อแล้วก่อนที่จะรับประทานมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะมีโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
เป็นอัน เนื้อปงในตา
อ๋อค่ะ แล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็เจ็บหัว
ปวดหัวเจ็บหัว
เจ้าปวดหัว
แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็เจ็บแอว
อ๋อค่ะ
ปวดแอว
ปวดเอวปวดหัวแล้วก็มีต้อในตาไหมคะ
นั่นแหละทั้งสองเบื้อง
อ๋อเขาเรียกว่า ต้อเนื้อเหรอคะ
ก้อนเนื้อทั้งสองเบื้อง
ต้อเนื้อทั้งสองข้างของในตา
นั่นแหละทั้งสองข้างในตาแล้วหมอนอยู่เวียงจันทน์นัดไปผ่าตัดแล้วไม่อยากผ่าตัด
อ๋อแล้ว โอ้คุณหมอนัดผ่าตัดแต่ไม่อยากไปผ่าตัด
นั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็เลยมาฟังอันรายการวิทยุจากคุณหมอนิรันดร์นั่น
โอ
แล้วก็อันเขาเจ้าเพิ่นสัมภาษณ์เนาะสัมภาษณ์คนที่ว่าเป็น
้ ค่ะ
เนื้องอกในตาเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเจ้ากินแล้วมันดีแล้วก็จะค่อยตัดสินใจซื้อสั่งซื้
อืม
อมากิ
ค่ะ
นเบิดสองกับ
ค่ะ
ก็ เห็นว่าตาเฮาหันซีนปงหัน มันยับออกจากหน่วยตาดำหันน่ะเนาะ
ก็คือก้อนเนื้อในตาเคลื่อนออกจากตาดำ
นั่นแหละ
โอ้ แล้วอาการปวดเอวปวดหัวล่ะครับ
ทั้งสองเบื้องออก ยับออกหลายปวดหัวก็หาย
ปวดเอวล่ะ
ปวดเอวก็หายยกของหนักก็ได้
โอ้
ตะกี้ยกน้ำใส่อันตู้เย็นนี่บ่ได้
โอ้ ตอนนี้ยกของหนักได้แล้ว
ยกของหนักได้แล้วยกน้ำขึ้นตั้งใส่ตู้เย็นแบบเขาเสียบน้ำเย็นนะ
ทำ โอ้
ได้แล้ววันนี้นะ
ทำงานปกติได้เลย
ตา หันก็แจ้ง
โอ้ ตาสว่างขึ้นหายปวดหัวหายปวดเอว
นั่นแหละตาก็อันยับสิ้นเนื้อโป่งในตาก็ยับออกจากตาดำแล้ว
โอ้
ยังเหลือน้อยเดียว
เหลือน้อยเดียว
เป็นนะ
โอ้พี่ภูวรรณจ๋ารับประทานวันละกี่เม็ดคะ
อันเศร้าสองแรงสอง
ตามที่คุณหมอแนะนำเป๊ะเลย
จ้า นั่นแหละ
โอ้แล้วตอนนี้รับประทานมาแล้วกี่กล่องคะ
เปิดสามกล่อง เปิดสองกล่องกล่องที่สามหาเริ่มกินอัน2
โอ้
เม็ด
โอ้เพิ่งเริ่มตอนนี้เข้าสู่กล่องที่3 2กล่องแรกหมดแล้ว
จ้ะ นั่นแหละ
โอ
ก็ถือว่าตานี่ท่านแจ้งหลายแล้วก็อันเนื้อโป่งก็อันยับออกนะ
้ ก้อนเนื้อในตาเคลื่อนออก
ก้อนเนื้อนั่นแหละ
ทำให้ตาสว่างขึ้นชัดขึ้น
ตาสว่างขึ้น แต่ก่อนนี้เขาเบิ่งเบอร์โทรศัพท์นี่บ่ได้เห็นเนาะ เดี๋ยวนี้ท่านเบิ่งอันเบอร์โทรศัพท์ก็เห็น
ไม่ต้องสวมแว่นแล้ว
ไม่ต้องสวมแว่น ที่กระหักมักสายตายาวสั้นขนาดแล้วได้ตัดแว่นใส่ที
โอ้ตอนนี้ไม่ต้องใส่แว่นละ
ใส่ <laughs> บ่ใส่แว่นก็เห็นคือกันแต่ว่ามันก็บ่ทันชัดเจนดี
ใช่
ย้อนเป็นนำที่ท่านเรียนหนังสือหลาย
อ๋อค่ะ แล้วแอบกระซิบถามหน่อยได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้ไปตรงไหนไปตลาดไปทำธุระที่ไหนก็แล้วแต่มีแต่คนชม
<laughs> เรียนหนังสือหากระจก นั่นแหละ มันใส่กระชมว่าโอ้ยวันไปเฮ็ดหยังมา
อืม
คือว่าหน้าตึงหน้าเต็งหน้าคือว่าขาวแท้ใสดีเป็นอย่าง
อืม หน้าตึงหน้าใสหน้าขาว
นั่นแหละ
สวยขึ้นนั่นเอง
สวยขึ้นลูกสาวก็
มี
อันลูกสาวยังเขาเจ้ายังว่าลูกสาวยังบ่งามปาน แม่ยังบักงามๆกว่าลูกสาว
<laughs> ว้าว เดี๋ยวนี้งามกว่าลูกสาวแล้วนะคะ
<laughs> ลูกชายมาแต่เวียงจันทน์กับอัน ลงยนต์มาเนาะ ที่ไปรับลูกชายอยู่เดิน ลูกชายก็ว่า แม่ยังบ่ทันได้เฒ่าคน
<laughs> ยังไม่แก่นั่นเองนะคะ
โดดมาจูบแก้มแม่ว่าแม่บ่ทันได้เฒ่า
ยังสาวยังสวยอยู่เลยนะคะ น้องสอนดีใจมากค่ะพี่ภูวรรณนะคะที่
นั่นแหละ
พี่ภูวรรณรับประทาน GH3 แล้วนะคะได้ผลลัพธ์ เป็นที่น่าประทับใจอย่างมากเลยนะคะ
นั่นแหละ
ต้อในตาก็ดีขึ้นจนเกือบจะเป็นปกติแล้วอาการปวดเอวปวดหัวก็หายหมดแล้วกลับมาทำงานได้เป็นปกตินะคะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน
ยกของหนักก็ได้แล้ว
ค่ะ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของประเทศไทยแล้วก็ฝั่งของประเทศลาวนะคะซึ่งเราเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะก็ขอแนะนำสิ่งดีๆแบบนี้แหละค่ะให้กับทุกท่านได้ทราบนะคะว่าณตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์นะคะสามารถช่วยบรรเทาอาการที่ท่านเป็นอยู่ได้ในทุกๆโรคนะคะขอให้ทุกท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะหากอาการใดอาการหนึ่งนะคะที่ท่านเป็นคล้ายกับพี่ภูวรรณหรือคล้ายกับแขกรับเชิญของเราท่านอื่นๆก็อย่าลืมโทรมาสอบถามกันนะคะพวกเราชาว GH3 ยินดีตอบทุกคำถามค่ะช่วงนี้น้องสอนต้องกราบขอบคุณพี่ภูวรรณสุริยาณประเทศลาวเป็นอย่างสูงวันนี้เราต่อโทรศัพท์ทางไกลสัมภาษณ์ตรงไปที่ประเทศลาวกันเลยนะคะพี่ภูวรรณ
ค่ะ
ค่ะน้องสอนในนามของบริษัทดีนอนประเทศไทยจำกัดเจ้าของผลิตภัณฑ์ GH3 ต้องขอบคุณพี่ภูวรรณอย่างสูงโอกาสหน้าคงได้มีโอกาสได้เจอตัวจริงกันแล้วก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานนะคะพี่ภูวรรณช่วงนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะวันที่29แล้วพี่ไปแล้วพี่สิโทรหา
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ